สวัสดีครับ มื้อนี้มาเจอกันเช่นเคยครับ กับช่วงเวลา บ่ายๆครับ หลายท่านก็อาจจะ รับประทานอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้ว แต่ก็อาจจะยังมีหลายๆท่าน ซึ่งกำลัง หากับข้าวกับน้ำเพื่อจะ ทานมื้อเที่ยงครับ สำหรับผมก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับมื้อเที่ยงมื้อนี้ เช่นเคยครับพา พี่ๆน้องๆ FC ที่ติดตามหรือว่าที่รับชมอยู่นะครับ พามาอัปเดทนาข้าวเหมือนเดิมครับ ก็ พามาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นก็ได้หลายใบแล้วครับข้าว ได้3ใบแล้ว ก็เกิดดีอยู่ครับ เกิดดีเกิดพอดีเลยล่ะ บ่ถี่บ่ห่างครับ สำหรับแปลงตัวนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ คือมือผมปั่น มือปั่นมือตีดิน ติดโรตารี่แบบ หนักเลยแหละครับได้ใช้เสียม เซาะออก แต่ว่าเวลา ข้าวขึ้นแล้วข้าวเกิดแล้วจะงามนะครับสำหรับดินเหนียว เมื่อเปรียบเทียบกับดินทราย แล้วก็ในพื้นที่ของผมนี่ ช่วงบ่ายนี่ฝนจะตกเกือบทุกมื้อเลยครับ พอตกช่วงบ่ายมา ฝนก็จะลงเม็ดเกือบทุกมื้อครับ จะลงค่อยลงแรงนั่นก็ อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่า ตกทุกวันเลย แต่ว่าก็แปลกอยู่ครับฝนปีนี้ ไอ้หมู่บ้าน ข้างๆกันครับบ้านผมนี่ ห่างกันบ่ถึง5 กิโลครับ บ้านเขาเจ้านี่ จะแห้ง ฝนบ่ค่อยตก เขาเพิ่งได้ ไถนาหว่านข้าวกัน ก็แปลกอยู่ครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ลานีญาเพิ่นบ่ แต่ในส่วนของที่นาของผมก็ถือว่าหลังจากที่ผมโพสต์ไปในหลายๆโพสต์ว่าฝนบ่ตกจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่พอได้ตกมาแล้วก็โอเคอยู่ครับ ก็ตกต่อเนื่อง ทีแรกก็จนคิดว่าข้าวจะบ่เกิดนั่นแหละครับ แต่ก็ดีแน่เพิ่นทิ้งช่วงไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ข้าวพอได้เกิด เกิดงามเลยแหละครับ พอดีพอดี บ่ถี่บ่ห่าง นี่คือข้อดีของการเลี้ยงไก่ครับ แต่ว่าพอมันเกิดงอกจั่งซี้ก็ยังบ่วายนะครับ ไก่ก็จะมาตอดกิน จิกกินใบข้าวคือเก่า แต่ก็คงจะกินได้อีกบ่กี่มื้อนะครับ บ่กี่อาทิตย์ดอก พอข้าวขึ้นสูงแล้วเพิ่นก็กินบ่ได้แล้วครับ หญ้าก็เริ่มแตกแล้วครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกหนามผีหมอบกับไอ้ต้นดอกขาวๆน้อยๆ จักเขาเอิ้นต้นหยังบ่รู้คือกันครับ อีกประมาณจักเดือนหนึ่ง ถ้าฝนตกอยู่จั่งซี้ พื้นดินมีความชื้น ก็คงจะได้หายาฆ่าหญ้ามาฉีดนะครับ คือปัจจัยหลักในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะก็จะเป็นพวกน้ำ การดูแลรักษาต่างๆนะครับ โดยเฉพาะการควบคุมวัชพืชนี่แหละ ถ้าควบคุมบ่ได้ ผลผลิตก็บ่ได้ตามที่ต้องการนะครับ บ่ได้หลายเท่าที่ควร หรือว่ามันอาจจะบ่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ แต่หากว่าเราดูแลได้ กำจัดวัชพืช กำจัดหญ้า กำจัดต้นไอ้กระดูกเขียดอิหยังต่างๆได้ ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ นั่นคือปัจจัยหลักในการทำไร่ทำนาของเรา จั่งใดก็ซอยเป็นกำลังใจเด้อครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ครับ แต่หากว่าท่านใดยังบ่ทันได้ติดตามรับชมคลิปนี้แล้ว หรือว่าชื่นชอบคอนเทนต์การนำเสนอในส่วนของทางช่อง หรือว่าทางเฟซบุ๊ก ทางเพจเฮาก็ กดติดตามไว้ครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปจากทางช่องทางเพจของเฮา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ